หน่วยการเรียนรู้ฤดูกาลเรื่องฤดูหนาว ค่ะเดี๋ยวเรามาร้องแล้วก็เต้นเพลงฤดูกาลกันอีกรอบนะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
ฤดูกาลนั้นแบ่งออกเป็นสามฤดู มีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวเด็กๆจงจำไว้ให้ดีจำให้ดีลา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 
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ครูปายเป็นอะไรคะ
หนาวจังเลยค่ะครูหวาน
นี่ค่ะ คุณครูหวานเอาหมวกและเสื้อแขนยาวมาให้ค่ะ
ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนะคะคุณครูหวาน
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณครูปลายแล้วก็คุณครูหวานอีกเช่นเคยนะคะ
ๆค่ะ
เอ๊ะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนฤดูกาลอะไรคะคุณครูหวาน
ก็ตามที่คุณครูหวานและคุณครูปายได้สวมใส่เสื้อผ้าเลยนะคะ ก็คือฤดู
หนาวนั่นเองนะคะ
หนาวนั่นเองค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าฤดูหนาวนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ถึงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะสำหรับอากาศในฤดูกาลนี้นะคะ ก็จะรู้สึกหนาวนะคะ อุณหภูมินะคะก็จะต่ำกว่า 30 องศานะคะ เด็กๆนะคะ ก็ควรทำตัวหรือว่าร่างกายของเด็กๆนะคะ ให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ
ใช่ค่ะ โดยการสวมใส่เสื้อผ้าอุ่นๆหนาๆแบบครูปลายและคุณครูหวานตอนนี้เลยนะคะ อย่างเช่นเสื้อแขนยาว หมวกอุ่น ถ้าเด็กๆมีถุงมือก็สามารถสวมใส่ถุงมือและถุงเท้าได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเด็กๆมีผ้าพันคอนะคะ เด็กๆก็สามารถเอามาสวมใส่นะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้นั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับอาหารที่ควรรับประทานในช่วงฤดูกาลนี้คืออะไรคะคุณครูหวาน
ก็ต้องเป็นเครื่องดื่มที่ร้อนๆนั่นเองค่ะ เช่น นมร้อน โอวัลตินร้อน ข้าวต้ม พวกนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าในช่วงฤดูหนาวนะคะ เด็กๆไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่หนาๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เด็กๆนั้นไม่สบายได้นั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีกิจกรรมใบงานมาให้เด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรมนะคะให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพกิจกรรม ให้สอดคล้องกับฤดูกาลนะคะ ตัวอย่างก็เช่นภาพแรกเลยนะคะ เด็กๆ คือฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ฤดูร้อนเราก็สามารถปลูกผักได้นั่นเองนะคะ ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมคะ ค่ะแล้วในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงเดือนของฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ซึ่งฤดูหนาวนะคะ ก็การแต่งกายจะเป็นยังไงคุณครูปายแล้วก็คุณครูหวานนะคะ ก็ได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปตัวเองสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับฤดูหนาวแล้วส่งมาให้คุณครูปลายกับคุณครูหวานในช่องทางไลน์เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูปลายกับคุณครูหวานขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ